ดาวเนปจูนใกล้โลก Neptune Opposition 2021 ในวันที่ 14 กันยายน 2564 เรามาลองดูรายละเอียดสั้นๆกันนะครับ ไปชมกันเลย สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาแนะนำของปรากฏการณ์ดาวเนปจูนนะครับ ดาวเนปจูนใกล้โลกในรอบปีนี้ 2564 ปีนี้ดาวเนปจูนวันที่ 14 กันยายนนะครับ เป็นวันที่ดาวเนปจูนอยู่ตรงข้ามดวงอาทิตย์ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วมันก็เป็นดาวที่ไม่ได้สว่างเท่าไหร่หรอก เนี่ยเห็นไหมผ่านมาถึงวันที่ 14 เนี่ยขนาดไม่พอๆเดิมเลย มืดมากๆเลยเนาะสำหรับดาวเนปจูนเนี่ยก็เป็นดาวที่อันดับความสว่างประมาณ8เนี่ยอยู่ในกลุ่มดาวอควาเรียสหรือว่าคนแบกหม้อน้ำนะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่หรอก มองเห็นได้ค่อนข้างยากนะต้องใช้กล้องโทรทรรศน์ในการดูเท่านั้นนะครับ เอาล่ะสำหรับใครที่ต้องการดูคลิปนี้ก็จะรีวิวให้สั้นๆนะสำหรับดาวเนปจูน เห็นไหมจริงๆชีวิตจริงไม่ได้มีเส้นมาบอกอะไรอย่างนี้เนาะ ดาวเนปจูนตอนนี้ก็คืออยู่ในเขตกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำใกล้ๆกับกลุ่มดาวปลานะครับอันนี้คือกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำที่เป็นรูปคล้ายๆวงกลมตรงนี้เนาะนี่คล้ายๆวงกลมเบี้ยวๆแล้วก็มีหางตรงนี้เนาะซึ่งดาวเนปจูนเนี่ยจะอยู่ทางตะวันออกของกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำนะโดยมีดาวตรงนี้เป็นจุดสังเกตก็คือดาวไฟ PHI นะฟีหรือไฟแล้วแต่นะ Aquarii นะแล้วก็ขยับมาทางทิศตะวันออก ลองวัดดูนะก็ได้ประมาณ4องศานะครับ เอาล่ะทีนี้สำหรับดาวเนปจูนเนี่ย ก็ในแต่ละปีเนี่ยมันก็จะขยับไปอย่างเชื่องช้านะอันนี้ผมจะลอง simulate ให้ดูช้าๆนะ นี่1ปีเนี่ยขยับไปได้แค่นี้เองนะนี่ปี2021นี่ปี2022ขยับมาได้เท่านี้ นะ ดูดาวพฤหัสสิอยู่นาทีอยู่ทางขวาของรูป2022เลยไปละเลยดาวเนปจูนเหมือนกันเนาะ ดาวเนปจูนก็เป็นดาวเคราะห์ที่ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะ เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างออกไปมากที่สุดนั่นเอง เอาละทีนี้พอพูดถึงดาวเนปจูนแล้วก็ต้องแอบดูถึงดาวดวงต่อไปนั่นก็คือดาวยูเรนัสเนาะซึ่งอยู่ในเขตกลุ่มดาวแกะเนาะอันนี้ก็คือเห็นมาเขานำกันมาไกลละ สำหรับดาวยูเรนัสเนี่ยเขาก็จะอยู่ตรงนี้เนาะแถวกลุ่มดาวแกะ เป็นดาวที่มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันแหละครับแต่สำหรับดาวยูเรนัสเดี๋ยวเราจะเล่าในคลิปต่อๆไปในอนาคตนะ เพราะว่ามันกว่าจะมาตรงข้ามดวงอาทิตย์ในปี 2564 เนี่ยก็ประมาณราวๆเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนเลยทีเดียว เอาละ ทีนี้ดาวเนปจูนเนี่ยเราจะมาลองดูตำแหน่งนะสมมุติว่าเวลาเรามองหา วัตถุท้องฟ้าที่มันมืดๆเนี่ยเราจะไล่หายังไงเนาะปกติเราก็จะมองจากดาวตรงนี้เราก็มองดาวที่มันเป็นแบบ ใกล้ๆสำคัญเนาะอย่างเช่นสมมติอย่างเรามองดาวดวงนี้เราลองเทียบกับแผนที่ดาวเนาะแล้วก็ลองดูดาวข้างๆที่ใกล้ที่สุดแล้วก็วัดมุมไปประมาณกะประมาณ 3-4 องศา ลองดูจากแผนที่ดาวหรือว่า แผนที่ดาวต่างๆนะครับ หรือว่าในแอปดูดาวเนี่ยเราก็ลองดูว่าห่างกันเท่าไหร่เนาะแล้วก็สามารถใช้หาตำแหน่งของดาวได้เช่นเดียวกันเนาะอันนี้ก็เรียกว่าการฮอปดาวเนาะในกรณีที่มันไม่มีดาวฤกษ์สว่างตรงนี้เลย แต่ในบางคราวโชคดีมีดวงจันทร์มาเฉียดผ่านก็ดีเหมือนกัน ทีนี้เราขอลองก็สำหรับดวงจันทร์เพ็ญที่มาเฉียดใกล้ๆกับดาวเนปจูนมันก็คงสว่างจนกลบดาวเนปจูนไปหมดนั่นแหละนะครับก็ไม่ใช่จังหวะที่ดีเท่าไหร่ส่วนใหญ่เราจะรอให้ มีดาวเคราะห์หรือว่าดาวฤกษ์ใกล้ๆดาวฤกษ์สว่างแล้วค่อยไปดูเนาะอันนี้สำหรับคนที่อยากดู วัตถุท้องฟ้าที่มันมืดมืดอย่างดาวเนปจูนอย่างนี้เนาะ เอาละอันนี้ก็ลองรีวิวเรื่องของดาวเนปจูนให้ประมาณนี้ทีนี้ เราก็จะจบคลิปนี้ด้วยการเดินทางไปยังดาวเนปจูนเราไปชมกันเลยนะครับเดินทางไปดาวเนปจูนเนี่ยมันไกลมากๆเลยเนาะแล้วเรามองย้อนกลับไปเนาะอันนี้คือดาวเนปจูนโอ้โห พื้นผิวบรรยากาศก็เป็นสีฟ้าๆเนาะซึ่งมีเทนเป็นก๊าซมีเทนนะเรามองย้อนกลับไปที่โลกนะครับเห็นโลกไหมเอ่ย สำหรับโลกเนี่ยก็คือเป็นจุดเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ดาวโลกเนี่ยก็คือเป็นจุดเล็กๆเล็กมากๆเลย มองไปสิครับ นี่ โลกเนี่ยก็เป็นจุดเล็กๆแค่นี้เองเนาะสว่างน้อยมากๆเลยแล้วก็ผ่าน มองดาวเนปจูนเนี่ย พอเราอยู่ที่ดาวเนปจูนแล้วมองไปเนี่ยเรียกได้เลยว่า โลกก็เป็นเพียงแค่จุดเล็กๆเท่านั้นบนท้องฟ้าของดาวเนปจูนนั่นเองนะครับ ดาวเนปจูนเขาก็มีบริวารเหมือนกันเนาะนั่นก็คือ ชื่อว่าเนรีสนะเนรีสก็เป็นดาวเนปบริวารของดาวเนปจูนแล้วก็มีดวงหนึ่งก็คือไทรทันนะครับ ไทรทันสะกดอย่างนี้นะ Triton นะซึ่งไม่เหมือนกับ ไททันนะครับไททันจะอยู่ที่ดาวเสาร์ อันนี้คือไทรทันครับเป็นภาพจากดานยาน Voyager 2 นะ ซึ่งก็เป็น ดาวที่มีความสว่างอยู่พอสมควรเลยสำหรับไทรทันนะ นี่เลย เนาะ โอเคก็หวังว่าทุกๆคนจะมีความสุขในการดูดาวนะครับ ช่วงหน้าฝนดูดาวไม่ได้ก็ดูดาวทิพย์อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับดาวเนปจูน ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ